พูดถึงเกม ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดแรกเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องบุกไปเยือนเซบีย่าที่สเปนถามว่าใครมีโอกาสแพ้ชนะมากกว่ากัน ผมว่าก็น่าจะได้ลุ้นสนุกนะครับคู่นี้แมนยูไนเต็ดหลังจากที่เป็นแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลที่แล้ว โดยเฉพาะยิ่งในยุคของโชเซ่มูรินโญ่เนี่ย คือมูรินโญ่เนี่ยเขาเขาแสดงให้เห็นมาตลอดอยู่แล้วว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมคนหนึ่งที่มีประสบการณ์คร่ำวอดในเวทีสโมสรยุโรปมาเยอะเขาเคยนำทีมนู้นทีมนี้ที่เขาเคยเป็น กุนซือนะครับประสบความสำเร็จพูดง่ายๆคือมีประสบการณ์ไม่ว่าจะเจอทีมจากสโมสร ของประเทศอะไรก็ตามเนี่ย ในใน ช่วงเวลาของมูรินโญ่เนี่ยเขา เคย โอเคไปคุมทีมเรอัลมาดริดก็เจอกับสโมสรต่างๆของสเปนมาแล้วอย่างมากมายรวมถึงเวลาที่เขาคุมสโมสรอื่นด้วยเพราะฉะนั้นการเจอกับเซบีย่าผมมองว่าโชเซ่มูรินโญ่ก็น่าจะมีวิธีการที่จะทำให้ลูกทีมของเขาเนี่ย นัดแรกนี้คืนวันพุธกลางสัปดาห์นี้จะต้องไปเยือนก่อนนะครับแมนยูไนเต็ด นั่นหมายถึงว่าถ้าพวกเขา เอาว่าไม่แพ้ไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะกลับไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในนัดที่สอง ถ้าไม่แพ้ไว้ก่อนก็ย่อมได้เปรียบซึ่งผมก็มองว่า หลายๆคนอาจจะเห็นได้ว่า แมนยูไนเต็ดในยุคของโชเซ่มูรินโญ่หลายคนบอกว่าจะไม่ค่อยบุกมากมาย แต่เขาก็พยายามเน้นเกมรับให้เหนียวแน่นแข็งแกร่ง แล้วจะว่าไปพวกเขาก็เป็นทีมที่ ในเวทียุโรปก็แพ้ยากทีมหนึ่งนะครับ ผมคิดว่ามูรินโญ่ก็น่าจะมีวิธีที่จะทำอย่างไรให้ทีมไม่แพ้ในนัดแรกไว้ก่อนเซบีย่าในรอบแบ่งกลุ่มอยู่ร่วมกลุ่มกับลิเวอร์พูลทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกร่วมกับแมนยูไนเต็ดมาแล้วนะครับ มูรินโญ่ก็คงจะต้องเห็นอยู่แล้วว่าตอนที่ลิเวอร์พูลเจอเซบีย่า เซบีย่าเล่นอย่างไรเซบีย่าตอนเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็เสมอกันทั้งสองเกมนะครับ สองสอง สามสาม นั่นหมายถึงว่าแมนยูไนเต็ดก็น่าจะดูวิธีการเล่นของเซบีย่ามาแล้วว่าจะใช้วิธีการอย่างไรที่จะ เล่นกับเซบีย่าโดยไม่เพลี่ยงพล้ำไว้ก่อนในนัดแรกผมยังคิดว่า แมนยูไนเต็ด ก็มีสิทธิ์ไม่แพ้ในนัดแรกถามว่าจะถึงชนะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะพวกเขาก็คงน่าจะพอใจกว่าโดยเฉพาะยิ่งถ้าเสมอแบบมีสกอร์ได้ที่บ้านเซบีย่าพวกเขาก็น่าจะพึงพอใจกับการที่จะกลับไปเล่นนัดที่สองในโอลด์แทรฟฟอร์ด ง่ายๆผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดไม่แพ้ที่บ้านเซบีย่าครับ